เพื่อมาประคองสถานการณ์ร้านจริงไหม เพราะเราไม่เคยคิดจุดอะไร คืนทุนกับมันเพราะการคืนทุนกับมันเราต้องหักค่าคืนทุนกับมันกลับมาด้วยเพราะสุดท้ายมันเป็นเงินก้อนฉุกเฉิน การทำธุรกิจต้องคิดในเห็นไหมครับในภาษีมีคำว่าค่าเสื่อมสภาพ นั่นคือการคืนทุนนั่นแหละเข้าใจไหม เราจะต้องอะไรด้วย ดังนั้นนะครับจำนวนเงินลงทุนทั้งหมดที่บอกว่า 650,000 กับ 200,000 จำได้ไหมในหน้าแรกรวมมันก็เท่าไหร่นะครับ 850,000 ใช่ไหมเอ่ยโชคให้เวลาในการคืนทุนร้านกาแฟอยู่ประมาณ2ปีคือ24เดือนเอา24เดือนไปหาร 850,000 มันก็เท่ากับเฉลี่ยนะครับต้องคืนทุนขายได้แค่ไหนไม่รู้นะคุณต้องหักคืนทุนของคุณนะครับเดือนละ 35,417 บาทเป็นเวลา24เดือนเพื่อคืนทุน 850,000 เข้าใจข้อนี้ไหม แต่ตรงนี้คืออะไร อันนี้แหละสังคมไทยนะครับส่วนใหญ่90%พลาดแล้วก็เจ๊ง ค่าตรงนี้คืออะไรไทยสิ ฟังไว้ก่อนนะ ตรงนี้สำคัญมาก ก่อนจะลงทุนมาเปิดร้านกาแฟพี่จะต้องถามตัวเองอีกรอบหนึ่ง ถ้ากูมีเงิน1 ล้านบาทอ่ะกูไปลงทุนอย่างอื่นอ่ะมันได้กำไรต่อเดือนกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้ากำไรต่อเดือนมันมากกว่าเปิดร้านกาแฟมึงไม่จำเป็นต้องเปิดร้านกาแฟก็ได้จริงไหม แสดงว่าตรงจริงๆอ่ะตรงนี้คืออะไรไหมค่าโอกาสทางการเงินที่ควรได้ ค่าโอกาสทางการเงินที่ควรได้ ข้อนี้คนไทย90%ไม่มองกันเลยนะครับพี่ ถ้าคิดอยากจะเปิดร้านกาแฟกูต้องเปิดจริงไหมถ้ากูจะเปิดร้านอาหารกูต้องเปิดแต่กูไม่เคยคิดเลยว่าถ้าเงินลงทุน1 ล้านบาทในการทำร้านอาหารกับร้านกาแฟหรือว่าเอาไปจำนองจำนำอันไหนมัน ไม่เหนื่อยและคุ้มทุนแล้วมั่นคงกว่ากันแสดงว่าพี่ต้องตีแผ่ research project แต่ละ project ออกมาให้นั่นก่อนว่าโอกาสคืนทุนแล้วก็โอกาสการเงินที่ควรได้คืออะไรเช่นโชคบอกเลยไงถ้าจำนองจำนำถ้าจำนองจำนำ ถ้าจำนองจำนำนะ2% ต่อเดือน ใช่ไหมเอ่ย แสดงว่า2% ต่อเดือนแสดงว่าเดือนเดือนหนึ่งไม่ได้ก็ได้แล้วเดือนละ 20,000 จริงไหม ตรงกันข้ามถ้าพี่ต้องกู้เงินมา1 ล้านบาทพี่ต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยเดือนละ 20,000 จริงไหม ก็แปลว่าตรงเนี้ยถ้าไปยืมเขามาก็ต้องเป็นค่าติดลบ 20,000 จริงไหมแต่ถ้าเงินตัวเองไปออกกู้ก็เท่ากับได้ 20,000 เป็นขั้นต่ำด้วยจริงไหม
บวก
นึกภาพออกไหมแสดงว่าโอกาสทางการเงินนี่เราไม่เคยคิด บางครั้งเราจึงเอาเงินมาใช้โดยเสียโอกาสดีๆไป เห็นร้านเสื้อผ้าไหมบางครั้งนะครับไปเอาเสื้อผ้าจากโบเบ้มา สมมติตัวละ50 บาทมาขายตัวละ129กำไรของ 100% เลยไหม ร้านเอาง่ายๆร้านทั่วไปเอาอย่างแหวนเนี่ยกำไรจะอยู่ประมาณ 20-30% แหวนเพชรนะครับจะอยู่ประมาณนี้ ดังนั้นก็เลยจะบอกว่าตรงนี้ต่างหากพี่ต้องคิดถึงโอกาสทางการเงินที่พี่ควรได้ห่วยแตกสุดนะจำนองจำนำ2%แสดงว่า1ล้านบาทได้ 20,000 แต่ถ้าเป็นทำอาชีพอย่างอื่นนะครับมัน20% 30% 50% ถึง100% ต่อเดือนก็มีจริงไหม เช่นขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดไปรับมานะ50 บาทมาขาย199เอ้ย150 120จริงไหม กำไรมันก็ 100% ขึ้นจริงไหม ถ้าทำเครื่องสำอางโชคเคยเปิดบริษัทผลิตแบรนด์เครื่องสำอางนะครับสร้างแบรนด์ประมาณ350แบรนด์ ให้กับตลาด บางแบรนด์ทุกวันนี้ยังอยู่นะครับยังอยู่ในประเภทที่ว่าเคาน์เตอร์แบรนด์ก็พวกเซ็นทรัลเดอะมอลล์ยังอยู่เลยนะ โชคก็ทำอยู่ในพวก เซ็ตต่างๆโชคทำตั้งแต่เราเรียกว่า SK2 ทำ อะไรนะพิเทล่า ใช้ส่วนผสมตรงนั้นเป็นหลักเพราะโชคได้แลบญี่ปุ่นเป็นคนทำให้แล้วโชคก็สร้างผลิตแบรนด์ให้คนอื่นแล้วก็ทำการตลาดแบรนด์ต่างๆให้ด้วย ดังนั้นถามว่าเครื่องสำอางโชคแต่ละอย่างนะครับกำไรจะอยู่ที่คูณ500ถึง700หมายความว่าต้นทุน100 บาทก็จะขายที่500บวกคูณ5เท่าถึง7เท่า การผลิตเครื่องสำอางได้กับการคิดคอร์สกำไรจะคูณอย่างนี้เสมอ 500% ถึง 700% ของการทำเครื่องสำอาง นี่โชคก็พูดอย่างตรงๆเลยเนี่ยครับโชคก็ทำดังนั้นตรงนี้ก็กลายเป็นว่าอะไรบางครั้งถ้าลงทุน1ล้านบาทแม่งขายหมดเซ็ตหมดล็อตทีเดียวนะ3ล้าน4ล้านเหมือนกันนะไม่อยากจะบอก โชคเป็นเจ้าแรกๆในการทำแจกทองไง ตัวแทนนะครับที่แจกทองนึกออกไหมครับเป็นเจ้าแรกๆเลยที่ทำให้ ที่แจกทองคำมา สมมติว่าลงทุน 500,000 700,000 เป็นตัวแทนใช่ไหมครับเขาก็จะได้ทองนะกี่สลึงกี่บาทก็ว่ากันไป เราสามารถให้ได้เยอะไหม เยอะเพราะเราคิดค่าอะไรไว้เยอะ กำไรไว้เยอะ แค่ตัวแทนเอาจากเราไปนะครับยังได้ กำไรยังได้ประมาณ 1.8 ถึง 2.5 อยู่เลย เพื่อให้เขาไปต่อได้ อีกหลายเท่าตัว อันนี้เราก็ต้องคิดอย่างนี้ไว้ด้วยไง ดังนั้นตรงเนี้ยแต่ก่อนนะครับตอนทำครีมนะครับกำไรอยู่ประมาณนะครับใช้คำว่า 40-50% ต่อเดือน อันนี้แค่คิดอย่างนี้นะครับถ้าเป็นร้านเพชรก็อยู่ประมาณ 20-30% คราวนี้ถามพวกพี่ โอกาสทางการเงินที่ควรได้ถ้าห่วยแตกสุดก็2% ต่อเดือนจริงไหมล้านหนึ่งก็ได้ 20,000 จริงไหม คราวนี้โชคถามพี่ชายพี่ชายคาดหวังว่าถ้าลงทุน1ล้านบาทกำไรต่อเดือนที่พี่ชายควรได้อะ กำไรต่อเดือนที่ควรได้ของเงินก้อนนี้ถ้ามาลงทุนอะ พี่ชายคาดหวังไว้กี่สิบเปอร์เซ็นต์
20%
ต่อเดือนโอเคพี่ชายล่ะพี่ครับทุกคนตอบถูกหมดนะ
ก็ประมาณอย่างที่อาจารย์บอกก็ประมาณเป็นหลักหมื่นขึ้นไป
เท่าไหร่ละเอากี่เปอร์เซ็นต์
ก็ไม่เกิน20%เหมือนกันนะ
20% ก็เดือนละ 200,000 พี่ชายล่ะ
ประมาณ250%
ก็ได้นั่นคือบางประเภทธุรกิจเท่านั้นนะไม่ได้แปลว่า 98% ของธุรกิจส่วนใหญ่นะมันมีธุรกิจอยู่แค่เปอร์เซ็นต์ 2% นั้นที่มันมาวอลลุ่มของมันได้ ส่วนใหญ่นะครับอันหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่าขายความสามารถหรือ consult อันนั้นกำไรอ่ะเป็นพันเท่า เพราะมันมีต้นทุนจริงไหม พี่ชายล่ะ ได้ครับผมพี่สาว ได้พี่สาวล่ะ50พี่สาว 100% ทุกคนพูดมาได้หมดเลยเพราะทุกคนมองปัจจัยในธุรกิจบางอย่างที่ธุรกิจตัวเองทำเข้าใจไหมครับแต่โชคตีไว้ถูกมากนะโชคตีไว้แค่ 6% โชคตีไว้ 6% นะ ขนาด 6% พี่ลองดูนะว่าเรายังเหนื่อยเลือดลากขนาดไหน พี่ลองดูนะครับโอกาสทางการเงินที่ควรได้ 60,000 บาทเท่ากับ 6% จริงไหมของ1ล้านบาท แสดงว่ายอดคืนทุน 35,417 บาท24 ปี24 เดือนเข้าใจไหมครับแล้วก็ต้องบวกคืนทุนไม่ใช่ติดโอกาสทางการเงินที่จะลงทุนด้วยที่เราคาดหวังเงิน1ล้านบาททำแล้วมันต้องมีกำไรเท่าไหร่ด้วยจริงไหม เพราะถ้าเราไม่หวังกำไรอ่ะ คนไทยไม่ค่อยมองข้อนี้เข้าใจไหมคนไทยคิดว่าลบรายจ่ายคงที่ แล้วเหลืออะไรนั่นคนไทยไม่เคยคิดถึงอะไรด้วยการคืนทุนด้วยเข้าใจไหม เมื่อการคืนทุนยังไม่คิดโอกาสทางการเงินที่ควรได้ก็จึงไม่คิดด้วย จึงมองแค่ว่าหักลบกบหนี้ค่าเช่าเหลือเท่าไหร่นั้นแปลว่าอันนั้นแหละเงินที่กูได้ คนไทยเลยไม่ค่อยประเมินถึงการเสียโอกาสทางการเงินที่คุณเสียกับมันโดยที่คุณขาดโอกาสดีๆไปเยอะมาก ดังนั้นนะครับถ้าเรามาตีใหม่ก็คือ 35,000 บวกกับ 60,000 เท่ากับ 95,417 บาททุกคนเข้าใจข้อนี้ใช่ไหม กลับไปดูหน้าแรก ไม่หน้าที่2อย่าลืมนะรายจ่ายคงที่มัน 80,000 แล้วจริงไหม รายจ่ายคงที่พวกค่าเช่าค่าเด็กค่าน้ำค่าไฟ 80,000 ใช่ไหมครับแสดงว่าพี่ต้องเอายอด 80,000 มาบวกกับรายจ่ายซ่อนรูป ก็คืออะไรค่า การคืนทุนกับโอกาสการเงินที่ควรได้ 80,000 บวกอีก 95,417 บาทเท่ากับ 175,417 บาทเยอะไหม แปลว่าเอา30วันไปหารพี่จะต้องรู้ว่าพี่ต้องทำกำไรให้ได้วันละเท่าไหร่รู้ไหม 5,847 บาท เยอะไหม 5,847 บาทแล้วอยากรู้ว่าต้องขายกี่แก้วกำไรแก้วละ30 บาทใช่ไหมครับเอา30 บาทไปหารอีกคุณจะต้องขายให้ได้กำไร ให้ได้ทั้งหมด195แก้ว ต่อวัน คิดเป็นชั่วโมง10ชั่วโมงเฉลี่ยแล้ว20ชั่วโมงต่อแก้วขอโทษ20แก้วต่อ1ชั่วโมง แล้วในความเป็นจริงกำลังผลิตของเครื่องจะอยู่ที่เครื่องละ2นาทีแก้วละ2นาทีแปลว่า1เครื่องได้ประมาณ 25-30 แก้วเท่านั้น แล้วฟังไว้ใหม่ตั้งแต่บ่าย 3 4 5 คนกินกาแฟชั่วโมงละ20แก้วเหรอ แสดงว่าไอ้ชั่วโมงละ20แก้วก็ต้องยัดมาอยู่ prime time ก็คือในช่วงเวลาเที่ยงบ่ายจริงไหม เช้าตู่ๆคนก็ยังไม่ได้กินอะไรมากเพราะอาศัยไปรถก่อนใช่ไหมครับคนจะจอดร้านกาแฟหรืออะไรกินกาแฟกันจริงๆนะครับตอนไหนรู้ไหมครับตอนที่จะพักเบรกตอนเที่ยง 11 โมงเที่ยงบ่ายโมงตอนนั้นคนก็ไปแน่นร้านเพราะทุกคนออกจากออฟฟิศมากินข้าวจริงไหมแต่ กำลังการผลิตของเครื่องก็ติดอีกไหม แสดงว่าเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับ20แก้วต่อชั่วโมงเนี่ยมันเป็นอุดมคตินะเพราะเอาเข้าจริงตัวเลขจริงนะครับมันจะไปเพิ่มบางช่วง เอาง่ายๆตั้งแต่บ่าย 3มาเนี่ย3แก้ว5แก้วต่อชั่วโมงก็เยอะแล้วจริงไหม มันก็แทบเป็นไปไม่ได้แล้วตัวเลขที่มันหายไปมันก็ต้องมาโป๊ในช่วงอะไร ช่วง 11 โมงเที่ยงบ่ายจริงไหมแล้ว 11 โมงเที่ยงบ่ายก็เต็มกำลังการผลิตอีกจริงไหม ซึ่งในความเป็นจริงก็ผลิตไม่ได้อีก ดังนั้นกำลังจะบอกว่า นี่คือตัวเลขจริง รายจ่ายจริงที่อยู่ประมาณเดือนละ 170,000 กว่าบาท เฉลี่ยรายวันต้องทำกำไรให้ได้วันละเกือบ 6,000 บาท ซึ่งไม่มีใครมามอง อันเนี้ยเราเรียกว่ารายจ่ายซ่อนรูปมีรายจ่ายคงที่รายจ่ายซ่อนรูปแล้วก็รายจ่ายแปรผัน รายจ่ายแปรผันขายไม่ได้ไม่มีต้นทุนเลย จำนวนแก้วนม อะไรก็แล้วแต่เนอะไหมกาแฟพวกเนี้ย รายจ่ายแปรผันถ้าขายไม่ได้สักแก้วไม่มีต้นทุนเพราะต้นทุนไม่ได้เอามาผลิตไง ดังนั้นนะครับขั้นต่ำต้องได้195แก้วเข้าใจไหมครับก็195แก้วต้นทุนอยู่ที่20บาทต่อแก้วแสดงว่า195คูณ20บาทเท่ากับวันละ 3,900 ต้นทุนของมันในต้นทุนของการขายนะครับวันละ 3,900 คิดเป็นต้นทุนต่อเดือนก็คือ 117,000 บาท แต่พี่รู้ไหมครับว่า 117,000 บาทพี่ต้องเอามารวมกับรายจ่ายอะไรคงที่ นึกออกไหมครับซ่อนรูป ไอ้170,000เมื่อกี้ 170,000เมื่อกี้มาบวกอีก 110,000 เท่ากับอะไรเห็นไหม 292,000 บาทเยอะไหม เฉลี่ยว่าเดือนหนึ่งคุณต้องขายให้ได้เดือนละ 300,000 เฉลี่ยแล้วคุณต้องขายให้ได้กำไร วันละ 10,000 บาท ก็วันละ200แก้วไง50 บาทคูณ200แก้วก็เท่ากับ 10,000 จริงไหม แล้วคุณต้องขายให้ได้วันละ 10,000 บาทโดยไม่มีวันหยุด โดยไม่มีวันที่เครื่องเสีย รู้ไหมครับว่าเครื่องพวกนี้มันก็เสีย นึกออกใช่ไหมครับเวลาเสียนะครับคุณก็ต้องเสียโอกาสทางการขายด้วยจริงไหม และนี่คือสาเหตุ ร้านกาแฟนะครับ เปิดไปได้6เดือนจะเจ๊งเกิน 50% นี่คือความจริง แล้วร้านกาแฟนะครับที่เปิดแล้วผ่าน3ปี3ปีไปได้นะครับมีแค่5ล้านใน100ล้านเท่านั้นเอง
5%
5% แล้วลองดูสิร้านกาแฟดังๆที่เคยผ่านตาพี่ทุกวันนี้เจ๊งหมดแล้วที่พี่เคยคุ้นเคยกับมัน
อืม
จริงไหม เพราะมันไม่ผ่านโมเดลนี้ อันนี้แค่ลงทุน1ล้านบาทยังต้อง200แก้วต่อวัน แต่ร้านกาแฟที่พี่เห็นดังๆนะครับ5ล้าน10ล้าน
อเมซอน
เข้าใจยัง ทำไมจะไม่เจ๊งเข้าใจยัง แค่ลงทุนแค่1ล้านพี่ยังต้องขายให้ได้เท่าไหร่200แก้วไหม แล้วที่เขาลงทุนกัน5ล้าน10ล้านในการตกแต่งสถานที่เป็นไงบ้าง
สูงเยอะ
รู้อย่างว่าร้านกาแฟเป็นโมเดลที่ไม่ควรทำ แต่ถ้าจะทำมันมีวิธีแก้ เอาร้านกาแฟเป็นจุดขายในการดึงดูดให้คนมาแล้วรับผิดชอบค่าคอร์สที่เรียกว่าค่าเช่า ค่ารายจ่ายลูกน้องแต่เป็นตัวทำกำไรต้องมาจากอาหารหรือเบเกอรี่ ร้านกาแฟที่อยู่ได้สังเกตให้อยู่ได้เกิน3ปีใน5ร้านนะครับส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารที่มีทั้ง coffee เบเกอรี่แล้วก็ restaurant จริงไหม
อืม
เพราะร้านกาแฟอย่างเดียวเลี้ยงตัวเองไม่รอดร้านกาแฟที่เลี้ยงตัวเองรอดมีแค่ร้านกาแฟ2ชนิด ตอนเที่ยง ขับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปหน้าโรงงาน รอดไหมคนมุงกันเต็มเลย กาแฟโบราณก็แล้วแต่กับร้านกาแฟหัวมุมตลาดอาแปะแก่ๆซึ่งเป็นเจ้าของบ้านอยู่มา60ปี70ปีเป็นไงบ้าง
original
นั่นคือความคลาสสิกในอาชีพของเขา แต่ก่อนตาโชคก็ชอบไปนั่งกินไข่ลวกกับกาแฟอาแปะอย่างเงี้ยที่พระโชคอยู่ตลาดชะอำก็จะเจออย่างนี้เข้าใจไหมโต๊ะก็ต้องเป็นโต๊ะไม้กลมๆน้ำตาลดำๆเข้าใจไหมแล้วโต๊ะนี่ก็ต้องขาไม่เรียบ
โบราณ
ตั้งแล้วเอียงๆเนอะไหมครับกระป๋องนมก็ต้องกระป๋องนมตาเรียบแล้วก็กรีดฝา
ที่
เปิดขึ้นมามันเป็นสูตรของเขาแล้วเวลาชงให้อร่อยก็ต้องชงในกระป๋องนม
ใช่
อารมณ์มันจะเป็นอย่างนั้นไงเข้าใจไหมพวกนี้ไม่เจ๊งเพราะค่าคอร์สมันไม่มีเยอะจริงไหมแต่ถ้าเช่าแล้วก็บิ้วบรรยากาศเมื่อไหร่ปุ๊บตายห่า
หายใจ
และนี่คือที่มาว่าโมเดลร้านกาแฟเป็นธุรกิจห้ามทำ ถ้าคุณจะทำคุณต้องพ่วงขนมปังกับอาหาร Bakery and restaurant เอากาแฟเป็นจุดดึงดูดอะไรให้คนมาเที่ยวระหว่างนั่งชิลร้านข้าวร้านขนมปังกับร้านกาแฟลูกค้าไม่เลือกร้านข้าวกับร้านขนมปังนะ ลูกค้าเชื่อมั่นว่าร้านกาแฟดึงดูดบรรยากาศและสะกดอารมณ์คนได้ดีกว่าจริงไหม แสดงว่าพี่จะต้องอะไรเอาร้านกาแฟเป็นจุดขายเอาอาหารเป็นตัวทำกำไรเอาเครื่องดื่มเป็นโบนัส ดังนั้นร้านกาแฟทุกวันนี้สังเกตที่ดีนะครับ ตอนเช้าขายกาแฟตอนเย็นกลับเป็น restaurant กลางคืนเป็น Hoegaarden ขายเบียร์แอลกอฮอล์ แล้วร้านหลายๆร้านพวกนี้อยู่ได้แล้วไม่พอที่โชคไปวางไว้หลายที่เขาจะมีโซนอะไรด้วยรู้ไหมครับห้องพักรายวัน ห้องพักรายวัน ก็เป็นห้องเชือดคือทำเป็นเหมือนเราเขาว่ารีสอร์ท ด้วยความจัดร้านกาแฟมันเป็นกึ่งรีสอร์ทอยู่แล้วจริงไหมผลคืออะไรเขาได้ทำห้องเชือด ให้คนเช่าอะไรด้วยรายวัน ก็จริงๆมันคือม่านรูดแต่เวลาม่านรูดอ่ะผู้ว่าหรือผู้อะไรต่างๆจะต้องเซ็นแต่ถ้าเป็นห้องพักรายวัน หรือว่ารีสอร์ทนะครับแค่นายอำเภอเซ็น เงินวิ่งได้ง่ายกว่า สัญญาออกได้ง่ายกว่าใบอนุญาตได้ง่ายกว่าเข้าใจยังแล้วเวลาไปห้องพักรายวันมันรู้สึกว่าใหม่แล้วสะอาดเนอะไหมคล้ายๆคำว่ารีสอร์ทสังเกตไหมเวลาไปที่ไหนก็แล้วแต่ทุกวันนี้อพาร์ตเมนต์มีห้องเช่ารายวัน แล้วดีกว่าโรงแรมระดับ3ดาว2ดาวอีกนะ นึกออกไหมครับสภาพมันใหม่กว่าดีกว่า โรงแรม2ดาว3ดาวนะที่ปูเป็นพรมตั้งแต่ทางเดินไปถึงห้องเป็นไงบ้างกลิ่นเหม็นอับเปิดตู้อะไรก็อับจริงไหมทุกวันนี้พักอพาร์ตเมนต์หรือห้องพักรายวันหรือพวกวิลล่าพวกนี้เป็นไงบ้าง ดีกว่าสวยกว่าดูดีกว่าเยอะมากแสดงว่าเอาพวกนี้มา mix and match ก็แปลว่า one stop service เลยเห็นไหม แล้วร้านอาหารร้านกาแฟที่อยู่ได้ร้านกาแฟใช้ร้านกาแฟเราเรียกว่าเอาบรรยากาศมาดึงอะไร
ดึงลูกค้า
ดึงให้ลูกค้ามา หนึ่งแล้วนะสองเอาอาหารเป็นตัวทำกำไร
เออ
พี่เห็นไหมครับสปาเกตตี้คาโบนาร่าสเต็กอะไรพวกนี้นะครับสมมุติว่า200กว่าบาทต้นทุนจริงๆแค่70 บาท80 บาทเท่านั้นนะ น้ำเปล่าเห็นไหม ขวดละ20 25 30จริงไหม เพราะในนั้นนะเวลาเข้าไปแล้วนะครับมันก็ต้องสั่งเขาคนเดียวจริงไหม แสดงว่าเราอัดทำให้เขารู้สึกว่าสบายไม่ต้องไปไหนมันแพงครั้งหนึ่งเขาก็อะไร เขาไม่มานั่งทุกวันแต่อาทิตย์หนึ่งมานั่งข้างวัน2วันสักครึ่งวันก็เรื่องของเขาเมนูมาทีเป็นไงบ้าง เก็บเงินทีก็เกือบพันทั้งนั้นเลยนะ หลักการสตาร์บัคเห็นไหมครับว่าไม่เคยไล่ลูกค้าแต่จะเพิ่มโต๊ะให้เพิ่มขึ้น เพราะการให้มีลูกค้าอยู่ร้านเยอะมันทำให้กระแสของคนเชื่อว่าที่เนี่ย image ดี เราเรียกว่าทฤษฎีนำเหยื่อโชคเคยตกปลาตอนเด็กๆนะโชคทำเบ็ดไว้ 5-6 ตัวโชคจะรอให้ปลามันกินเบ็ดสักหนึ่งตัวก่อนแล้วโชคไม่กระตุกนะไอตัวที่กินนะสังเกตไหมมันจะลากมันจะวิ่งหนี เวลามันวิ่งหนีเหมือนมันคาบเหยื่อหนีไปตัวอื่นก็จะวิ่งตาม แล้วมันสุดท้ายเราเรียกว่านำเหยื่อผลคืออะไรรู้ไหม ไอเบ็ด 4-5 ตัวนั้นปลาทุกเบ็ดทุกตัวนะครับปลากินหมดเลยขอให้มีตัวแรกติดก่อน ดังนั้นโชคเลยอาศัยอะไรรู้ไหมครับ แยกปลาเป็นกับปลาตายเอาปลาตายมาเกี่ยวเอ้ยเอาปลาเป็นมาเกี่ยว ลงปุ๊บมันวิ่งเลยวิ่งปุ๊บพวกมันก็อะไรเลยวิ่งตามเหมือนว่าคาบธรรมชาติของปลาถ้าตัวไหนคาบเหยื่อได้นึกออกไหมครับมันจะวิ่งหนีจริงไหมตัวอื่นก็จะวิ่งตามอาศัยธรรมชาติของมันอย่างนี้เลย เราเรียกว่าทฤษฎีนำเหยื่อธรรมชาติเกิดให้เราเห็นโชคก็กลายเป็นทฤษฎีหมาหอน ถ้าหมาต้นซอยหอนหมาปลายซอยก็ต้องหอนตามจริงไหมมันธรรมชาติของมันแสดงว่าสร้างการนำอารมณ์ให้ได้เราเรียกว่าเล่นกับจิตใต้สำนึกไง มันจะทำให้เชื่อโดยไม่ต้องอะไรนะเคลือบแคลง ดังนั้นนะครับอาการกาแฟเป็นจุดดึงดูด อาหารเป็นตัวทำกำไรแอลกอฮอล์เป็นโบนัส ดังนั้นร้านที่อยู่ได้สังเกตนะครับสุดท้ายขายอาหารแล้วก็แอลกอฮอล์จริงไหม ค่าเช่าที่เท่าเดิมไหม ลูกน้องเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งแต่ไม่ได้เพิ่มจำนวนคน แต่เพิ่มอะไร ค่าแรงพิเศษให้ แต่เวลาการกาแฟทิปจะบาง แต่เวลาเป็นแอลกอฮอล์ทิปอาหารทิปจะหนักขึ้นเห็นไหมลูกค้าจะได้จะให้ พวกนี้เป็นยังไงบ้างสุดท้ายกลายเป็นความยั่งยืนแต่ยั่งยืนจริงๆยังไงแล้วแต่พวกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปร้านอาหารดังทุกร้านเจ๊งมาหมดแล้ว เพราะลูปหนีไม่พ้นคำว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพราะสุดท้ายโชคก็เคยสอนพี่เราว่าทำอะไรก็แล้วแต่ สร้างจุดเด่นเน้นจุดขายเพิ่มช่องทางและต่อยอดความสำเร็จ การต่อยอดความสำเร็จคือการเชนหนีลูปธุรกิจที่กำลังจะตาย ไม่ใช่แปลว่าสร้างจุดเด่นเน้นจุดขายเพิ่มช่องทางจนขยายสาขาได้เต็มแล้วแปลว่าจุดอิ่มตัวแล้วจะตกแล้วนะแสดงพี่ต้องใส่ connection และโอกาสและทุนที่มีอะไรเลยขยายธุรกิจใหม่ทันทีเลยก่อนที่ธุรกิจจะ down ดังนั้นร้านกาแฟถ้าไม่ขยับอะไรเลยขายแต่กาแฟเชื่อมั่นในรสชาติคิดว่า กูเป็นบาริสต้ามีชื่อเสียงได้รางวัลมาด้วยคือคนชงกาแฟ แล้วกูมั่น แต่ถ้ามึงเช่าที่เมื่อไหร่ หมดเมื่อนั้นนะ แต่ถ้าเป็นบ้านตัวเองอะ slow life ได้ ชิลๆได้ถ้าเป็นบ้านตัวเองนึกออกไหมครับเป็นบ้านตัวเองเป็นรีสอร์ทเป็นสวนตัวเองอย่างเงี้ยพอได้
ไม่มีอะไร
แต่ถ้ามีค่าที่เมื่อไหร่นะครับแปลว่า fixed cost แล้วเงินกู้มาลงทุนเมื่อไหร่
ตาย
ตายอีก
ใช่ใช่
ดังนั้นถึงได้บอกว่าเงิน1 ล้านนะครับค่าเสียโอกาสมันแปลว่าเราอาจจะไปกู้มาแล้วก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเขาก็ได้จริงไหมถ้านอกระบบก็อาจจะร้อยละ 5จริงไหม ก็เดือนหนึ่งเดือนละ 50,000 โชคเลยตั้งแค่ 6% ถือว่าน้อยมากจริงไหมพี่ลองคิดดูถ้าตั้งตามพวก